มาตามหามะขามนะคะ ที่นี่นะคะ แต่เราไม่ได้มาเอาฝักมะขามนะคะ ข้างบนต้นมีฝักมะขามอยู่ แต่เราจะมุ่งไปที่ใต้ต้นค่ะ เพื่อมาหาใบมะขามนะคะ ใบมะขามเก่าๆนะคะ ที่ทับถมมานานแล้วนะคะ เพื่อจะเอาไปทำปุ๋ยให้บอนสีของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นใบมะขามที่ทับถมกันมานานแล้วอย่างนี้นะคะ พอไปใส่ต้นบอนสีของเรานะคะ บอนสีของเราก็ จะงามค่ะ งามตรงที่ว่าสีนะคะ สีก็จะสดออกมาทันทีนะคะ เพราะใบมะขามมีรสเปรี้ยว เราเลยจะมาหาใบมะขามที่ทับถมกันมานานๆอย่างนี้นะคะ เพราะมันเป็นปุ๋ย ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เพื่อจะเอาไปใส่บอนสีของเราค่ะ นี่ค่ะ เตรียมถุงมาไม่ได้มาเอาเยอะนะคะ กะว่าจะเอาไปใส่บอนสีสัก 2-3 ต้นก็พอค่ะ ค่ะ เราก็ได้ใบมะขามแล้วนะคะ อันนี้ใบมะขามที่มันหมักอยู่ใต้ต้นนะคะ ก็จะหมักมาน่าจะเป็นปีๆ2 ปีแล้วล่ะค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่บอนสีของเรากันนะคะ บอนสีนะคะ ของเราจะสีค่อนข้างสด เพราะว่าเราจะคอยเติมใบมะขามหมักอยู่ตลอดนะคะ เนี่ยใต้ต้นเนี่ยเป็นใบมะขามหมักนะคะ ถ้าเราไม่ผสมไปกับดินพร้อมตอนปลูกนะคะ เราก็เอามากบหน้าดินอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เติมคอยเติมนะคะ ใบมะขามจะมีความเปรี้ยว ซึ่งทำให้ สีนะคะ สีของต้นบอนสีนะคะ ถูกกัดสีออกมาเต็มที่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เราเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ เราก็ จะทำการเติมนะคะ เติมใบมะขามลงไป เติมไปรอบๆต้นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ต้นนี้เราจะใส่ไว้แล้วนะคะ ค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ตอนนี้นะคะ นางไหม ใครๆก็สนใจนะคะ ทักมากันเยอะเลยกับนางไหม เดี๋ยวเราจะเติมไว้ให้สดใสกว่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ตับขุนแผน ตับขุนแผนนี่ ตอนนี้สดแล้วนะคะ แต่จะไปได้ต่ออีกนะคะ ค่ะ สังเกตได้ค่ะ สีเราจะสด สดมาก เพราะใบมะขามเนี่ยแหละค่ะ ช่วยเราได้จริงๆนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าบอนสีใครไม่ออกสีนะคะ ก็ลองใช้ใบมะขามหมักเหมือนเราได้ค่ะ